สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> หายไปหลายมื้อนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมื้อนี้เรามาย่างกันเลยค่ะ เพราะว่าต้องรีบย่างนะคะหนาวมากเลยอะตอนนี้สี่โมงห้าสิบค่ะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านเนาะสี่โมงห้าสิบแล้วก็ มันเย็นค่ะสิบสี่องศาสำหรับกุ้งกุ้งเย็นมากเลยอะสำหรับคนแถวนี้เขาอาจจะบอกว่ามันร้อนเนาะแต่ว่ากุ้งอะหนาวค่ะ แล้วก็บ่มีแดดเลยค่ะบ่มีแดดเบิดมื้อเลย อากาศเป็นแบบนี้เลยค่ะ มืดมืดอึมครึมนะคะ กุ้งก็บ่แน่ใจว่าในป่าเห็ดนี่จะจะมองเห็นขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะบ่จะเสียเวลาเนาะไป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 อุ้ยนั่นดอกหนึ่งเห็ดอิหยังนะคะพี่น้อง เอ้ยอุ้ยเห็ดอิหยังบ่รู้ค่ะ เห็ดที่เราบ่ได้กินน่ะเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดนางฟ้าเนาะจ้ะ อันนี้สี่ดาวค่ะก็แซ่บคือกันนะคะ ทั้งฝรั่งทั้งนี่เขากินกันนะคะ อันนี้หมู่บอกมาค่ะหมู่บอกมาแล้วเนาะว่ากินได้ค่ะ แล้วเขาก็ชอบกันนะคะ คือเห็ดนางฟ้าบ้านเฮานี่แหละค่ะ เป็นแบบเห็ดนางฟ้าบ้านเฮาเลย กินก็เหมือนค่ะ เดี๋ยวกุ้งเก็บ <laughs> เก็บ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 นี่ค่ะ เก็บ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 อากาศเย็นค่ะ เย็นมื้อเช้านี่แปดองศานะคะ มื้อนี้อาจจะไปที่หก <laughs> หกองศา หนาวค่ะสำหรับกุ้งหนาวเลยอะมือมือกุ้งเริ่มแข็งค่ะ มันก็ดอกน้อยๆอยู่กุ้งก็ยังบ่เอานะคะ นี่มันยังอยู่ในเขตบ้านอยู่เนาะเราก็มาเก็บมื้อหลังได้จ้ะเราก็ไปเอาดอกแต่ดอกใหญ่ๆนี่ค่ะ อันนี้ก็เห็ดน่าจะบ่รู้กินได้บ่ได้ค่ะบ่รู้ก็บ่เอาเนาะ เอาแต่อันที่เรารู้ก็แล้วกันค่ะ นี่ค่ะ นั่นก็กำลังขึ้นนะคะกำลังขึ้น เขาเอิ้นภาษา คนแถวนี้เขาเอิ้นว่า oyster mushroom นะคะ oyster นี่นะคะ มีอีกเนาะ เก็บค่ะเก็บ อาทิตย์นี้กุ้งอาจจะต้องรอพี่กลับมานะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเบิ่งป่าเห็ดผึ้งกันเนาะ ก็อาทิตย์นี้มือกุ้งเจ็บคืนนะคะ เป็นแผลจากรถล้มอยู่เมืองไทยนะคะ กุ้งล้มอยู่เมืองไทยแล้วกุ้งก็ผ่าตัดเนาะ ผ่าตัดได้เจ็ดแปดเดือนนะคะ มันก็ยังบ่หายสนิทดี แล้วบัดทีนี้ กุ้งไปยกของหนักค่ะ ลืมโต <laughs> ก็เลยเจ็บคืนมาอีก มันก็มีหน้าตาเห็ดแปลกๆมาอีกแล้วค่ะเนี่ย ตัวนี้กุ้งบ่เคยเห็นนะคะ ตัวนี้กุ้งบ่เคยเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ บ่เคยเห็น พึ่งม้าค่ะ ตัวนี้พึ่งม้านะคะ แต่ว่าเราก็บ่รู้จักก็บ่เก็บอะค่ะ แต่ตัวนี้พิษแน่นอนนะคะ อันนี้พิษนะคะ พิษ แต่กุ้งก็บ่รู้ระดับว่าตายบ่ตายอะจ้ะ แล้วก็บ่ลอง <laughs> บ่กล้าลองค่ะ หลายค่ะ หลาย เป็นเห็ดพิษที่ขึ้นหลายเนาะ พู้นน่ะ อุ้ย เห็ดนาแลดอกนี่ใหญ่มากค่ะพี่น้อง เก็บค่ะ เก็บเอา ดอกใหญ่ อุ้ย พู้นน่ะ ดอกใหญ่คักจ้ะ เห็ดแครอทดอกงามๆค่ะพี่น้อง อุ้ย งามอยู่ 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 ตัดเลย สี่ ตัดเลย โอ้ อันนี้ฝนตกนะคะ ดินก็ออกแนวชุ่มๆนิดนึง เมื่อวานนี้ฝนตกเนาะ อันนี้กุ้งว่ามันเป็นคู่แฝดเห็ดมันปูนะจ๊ะ เนี่ย น่าจะเป็นคู่แฝดเห็ดมันปูนะคะ เพราะว่ามันนิ่มมากเลยค่ะ มันบ่ได้แข็งๆเหมือนเห็ดมันปูที่พวกกุ้งไปเก็บเนาะ เนี่ยค่ะ กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ เนี่ย กุ้งว่าเป็นคู่แฝดเนาะ บ่แม่นดอก เป็นพิษนะคะ ค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ ในหนังสือของกุ้งบอกว่ากินได้นะคะ กุ้งก็บ่แน่ใจอะค่ะ แต่สีของเขาเนี่ยเนาะ แต่กุ้งก็ยังบ่กล้ากินค่ะ <laughs> อาทิตย์นี้แฮ่งอยู่ผู้เดียว ก็เลยยังบ่ค่อยกล้าค่ะ แต่ก็จะเก็บไปเทียบกันในหนังสืออีกนะคะ แต่สีนี่นะคะ สีที่ออกเขียวๆเหลืองๆเนี่ยค่ะ เขาบอกกินได้เนาะ กุ้งก็ยังบ่เคยลอง นี่นะจ๊ะ ตุ่มๆของเขานะคะ ที่กุ้งบอกนะว่าเขากินได้ เดี๋ยวกุ้งลืมชื่อนะคะ กุ้งจำชื่อบ่ได้เนาะ เพราะกุ้งบ่ค่อยได้สนใจนะคะ กุ้งก็เลย เดี๋ยวกุ้งจะบอกชื่อที่หลังนะจ๊ะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวกุ้งบอกเนาะ นี่นะคะ เขาก็ขึ้นมาแทนพวกป่านี่นะคะ ชื่อดอนนี่เป็นดอนเห็ดผึ้งหวาน กินก็หอมนะคะ กินก็ กินก็บ่พิษอะค่ะ กินบ่เหม็นฉุนเนาะ กินโอเคค่ะ กุ้งรอมาเบิ่งเห็ดมันปูตองเนี่ยค่ะ ปกติมันเคยขึ้นดอกหนึ่งนะคะ กุ้งเคยเห็น มาเบิ่งตอนนี้มันก็ขึ้นดอกเดียวค่ะพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่ดอกเดียวเนี่ยแหละค่ะ กุ้งมาสามเทื่อนะ กุ้งได้สามเทื่อนี่ที่เทื่อที่สี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ ก็ยังขึ้นดอกเดียวอยู่นะคะ นี่ค่ะ ดอกเดียวอีหลีจ้ะ ดอกอื่นบ่มี <laughs> ตลอด นางขึ้นดอกเดียวตลอดค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งเนาะ เป็นตูมมันจ้ะ เหมือนเห็ดปวกนี่แหละค่ะ เหมือนเห็ดปวกเนาะ นี่ค่ะ สองดอก อุ้ย โดนฝนค่ะ แต่ขาก็สวยนะคะมึง เปื่อยหมดเลยค่ะ หนอนเจาะ อี เห็ดผึ้งขาลายค่ะ อึ๊บ อุ้ย กระเด็นเชียว อันนี้เห็ดผึ้งนี่อย่างนะพี่น้อง เห็ดผึ้งเด้อเนี่ย อึ๊บ เห็ดผึ้งค่ะ แต่เห็ดผึ้ง อืม เห็ดผึ้งอีหยังนี่ล่ะ อู้ หนอน <laughs> หนอนค่ะ บ่พิษนะคะ แต่ว่าหนอนคักค่ะ หนอนเจาะคัก อุ้ย เห็นเห็ดแครอทหลายดอก สองสามดอกอยู่จ้ะ เห็ดแครอท อืม งามอยู่จ้ะ ไปเอาอีกสองดอกค่ะ อยากกินฉ่ำน้ำมากเลยค่ะ เนาะ ฝนตกห้ำเพิ่น ฉ่ำน้ำสุดๆ นี่ค่ะ งามจ้ะ เห็ดแครอทอีกสองดอกค่ะ อีกสองดอกค่ะ อืม นี่ค่ะ ตรงนั้นอีก กุ้งเห็น มันยังจะใช้ได้ไหม โอ้ย ไปหมดเลยค่ะ ฉ่ำน้ำแบบ สุดๆเลยอ่ะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะพี่น้อง โดนแทะบ้างอะไรบ้าง โอ้ย แทะไปเยอะเลย ดีจ้ะ แทะเอาแต่ฟองน้ำเนาะ <laughs> อันแนวกินได้เอาไว้ แจ๋วแจ๋ว อันนี้ก็เป็นอีกตัวของเห็ดแครอทนะคะ จะเป็นหมวกแบบ เอ่อ เขาออกขาวๆนิดนึงเนาะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีความกรอบกว่า แต่ว่าเขาบ่มักกันนะคะ ก็เขาในหนังสือเขาก็ให้แค่สามดาวนะคะ แต่ตัวที่ออกส้มเลยอะค่ะ ในหนังสือให้สี่ดาวเนาะ สามดาวสี่ดาวเขาก็กินเบิดแล้วค่ะ เพราะว่าเขาปรุงเนาะ ฝรั่งเขาผัดซื่อๆนะคะ ผัดใส่เนย ผัด ผัดเฉยๆเลยอะ โอ้ย อันนี้เนาะ มันก็บ่มีรสชาติอะกุ้งว่า แต่เขาก็ว่า แซ่บ แต่เราบ่ได้ปรุง เราก็ว่าบ่แซ่บเนาะ เราแกง เราผัด เราก็ต้องปรุงรสเข้าไปอะค่ะ นี่กำลังขึ้นค่ะ โอ้ หลายดอกอยู่เด้นี่ นี่พี่น้อง ปึ๊บ จ้ะ โอ้ย มันเย็นจัดพี่น้องเลย ยังบ่จัดนะคะ เขาว่า มันที่คักกว่านี้อยู่ แต่ว่ากุ้งจะปรับสภาพจั่งใดกุ้งก็ยังบ่รู้ เขาก็ว่ามันจิเย็นหลายกว่านี้อยู่ อันนี้จิบจิบว่าซั่นว่า อืม จ้า จิบจิบ โอ้ย เสียงท้องร้อง หิวข้าว <laughs> หิวข้าวแล้วเด้ อีกสองดอกค่ะ บ่ได้ไปยามป่าเห็ดผึ้งเลยค่ะพี่น้องเอ้ย อยากไปอยู่ แต่ว่าถ้าไปฮอดก็มืดพอดีค่ะ เหลียวบ่เห็นหยัง เห็ดผึ้งขาลายค่ะ สองดอก โอ้ยเนาะ อันนี้เฒ่าคักแล้วค่ะ บ่เอาดอกค่ะ ค่ะ เห็ดแครอท อุ้ย เจ้าของ โอ้ย มันก็เฒ่าอยู่ เอากินซะ บ่ญาติก็ได้เนาะ เห็ดมันก็เฒ่าแล้วนำน่ะจ้ะ อันนี้พอได้อยู่ ดอกนี่ก็จิพอได้อยู่นี่ นี่ จ้ะ เห็ดแครอทนะคะ โอ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่จ้ะ พูนอีกดอกหนึ่ง ย่างไปพี่น้อง อาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ แต่จะพาเดินไป อันนี้ เป็นทรงแบบ เอาได้บ่เนี่ย โอ้ เอาได้อยู่จ้ะ นี่ค่ะ ยังแข็งๆดีๆอยู่เนาะ ที่เป็นห้อยขอบเขียวๆนี่บ่ได้เป็นหยังนะคะ เขาแห้งก่อนเนาะ เขาแบบว่าขาดน้ำค่ะ ช่วงที่เขาขาดน้ำฝนบ่ได้ตกหลายมื้อนะคะ ก็บ่ได้เป็นหยังนะคะ บ่แม่นแฝดพิษแฝดหยังนะคะ อันนี้โตที่กินได้เลยนะคะ แบบเหมือนกับว่าเขาเริ่มจะแห้งอะค่ะ เขาเริ่มจะแห้งเนาะ มันก็เลยเปลี่ยนสี ปื๊ด เบิ่งดงเห็ดอันนี้พี่น้อง มันกินได้บ่ฮึ แหน่ โอ๊ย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 ขาถัง ถ้าว่ากินได้นี่เนาะ อืม แต่กลิ่นมันแปลกๆอะค่ะพี่น้อง <laughs> กินได้ไปเลย กลิ่นมันแปลกๆนะคะ กลิ่นมันแบบ อืม มันแปลกอะค่ะ มัน มันบ่หอมนะ ก็คงจะกินบ่ได้มั้งคะ อุ๊ย อันนี้หัวเห็ดอะไรคะ มันคือหัวเห็ดผึ้งหวานแท้ มันคือแท้ โอ้ย แม่นค่ะพี่น้อง โอ้ แม่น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  เห็ดผึ้งหวาน แม่นอยู่จ้ะ หัวเห็ดผึ้งหวาน คือมีดอกเดียว มีอยู่ดอกเดียวค่ะพี่น้อง ย่างทั่วป่าเลย เห็นดอกเดียวนี่ล่ะ โอ้ย จั่งใดล่ะคะ จะกลับมาอีกไหม หรือจะมาคนเดียว อืม นี่สิ กลิ่นดีค่ะ กลิ่นดีรูปร่างใช้ได้เนาะ ค่ะพี่น้อง ก็คงจะปิดคลิปเท่านี้นะคะ มีเวลานิดนึงกับพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะ กุ้งก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ เห็ด ก็ได้ ถ้าแกงก็ได้หม้อใหญ่นึงล่ะค่ะ หม้อแล้วล่ะค่ะ เนาะ แต่ว่า คือมันมืดค่ะพี่น้องเนี่ยมันมืดแล้วเนาะ ขนาดกล้องกุ้งก็เอาบ่อยู่แล้วค่ะ กล้องกุ้งก็ <laughs> ปรับสุดๆแล้วนะคะ ก็บ่นั่นแหละค่ะ จริงๆกล้องเนี่ยสว่างมากนะคะ แต่แต่จริงๆอะมืดมากเลย มืดแล้ว นะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ จั่งใดเดี๋ยวกุ้งพาย่างใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้วันพุธ วันศุกร์กุ้งมีเวลาเครื่องมื้อเดี๋ยวกุ้งจะพาไปย่างป่าเห็ดผึ้งเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้พอส่ำนี้เด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีจ้า